ชาดกว่าด้วย เป็นทุกข์เพราะภรรยาไม่ได้ผ้าย้อมดอกดำ อรรถกถา บุปผรัตตชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา มีพระภิกษุผู้เป็นอุปัชฌาย์นำพระภิกษุหนุ่มศิษย์ของตนมาเข้าเฝ้าพระศาสดาแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันเตวาสิกของข้าพระองค์ต้องการจะสึก ด้วยพ่ายแพ้แก่กิเลสพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามพระภิกษุหนุ่มรูปนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ เขาว่าเธอกระสันจะสึกจริงหรือ พระภิกษุหนุ่มกราบทูลว่า เป็นความจริงพระเจ้าข้า เมื่อพระศาสดาตรัสถามว่าเพราะเหตุใด พระภิกษุหนุ่มก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะข้าพระองค์คิดถึงภรรยาเก่า คิดถึงรอยยิ้มที่หวานปานจะหยด คิดถึงกิริยาที่นางออดอ้อนออเซาะ มิหนำซ้ำ นางยังมีรสมือในการทำอาหารเป็นเลิศ ข้าพระองค์ไตร่ตรองดูแล้ว ข้าพระองค์ไม่อยากจะจากนางไปไหนเลยพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ หญิงนี้เป็นผู้ทำความพินาศให้แก่เธอไม่เพียงแต่ในกาลนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็เช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระองค์ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม บ้านเมืองจึงมีแต่ความสงบร่มเย็นและเจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก ในพระนครพาราณสีแห่งนี้มีอากาสัตถเทวดาเป็นเทวดาผู้รักษาพระนคร ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่เกือบนอกเขตพระนคร มีครอบครัวยากจนเข็ญใจอยู่ครอบครัวหนึ่ง ประกอบด้วยสองสามีภรรยาที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ชายผู้เป็นสามีรับจ้างทำงานให้กับเศรษฐี ได้ค่าแรงเป็นข้าววันละหนึ่งหม้อ ส่วนภรรยาอยู่บ้านดูแลบ้าน และทำงานเล็กๆน้อยๆในบ้านเท่านั้น ชายผู้เป็นสามีรักนางมาก เอาอกเอาใจทุกอย่าง ด้วยความที่นางนั้นสวย มีผิวพรรณผุดผ่อง นวลละออดังสีดอกประยง สามีจึงไม่อยากให้ภรรยาตรากตรำทำงานหนัก เมื่อมีสองปากสองท้อง แต่ทำงานเพียงคนเดียว พวกเขาจึงยากจนมาก มีแค่ผ้านุ่งห่มกันคนละชุดเดียวเท่านั้น ชุดคือผ้าขาวที่ออกสีเหลืองคร่ำคร่า สำหรับห่มหนึ่งผืน สำหรับนุ่งหนึ่งผืน พอถึงเดือน 12 ซึ่งเป็นเดือนอันมีพระจันทร์เสวยฤกษ์กติกา ในพระนครจัดให้มีมหรสพประจำปีซึ่งเป็นงานใหญ่ ชาวพระนครต่างก็ตกแต่งบ้านเรือนร้านค้ากันอย่างสวยงาม ราวกับเทพนคร ให้สมกับที่รอคอยกันมาทั้งปี พวกชาวบ้านเมื่อเจอหน้ากันก็พูดคุยกันแต่เรื่องมหรสพ เรื่องกีฬาที่จะแข่งขันกัน ยิ่งคนที่รับใช้ใกล้ชิดข้าราชบริพารของพระราชานำเรื่องออกมาเล่าว่าจะมีการแสดงจากเมืองอื่นมาแสดงให้ชม มีกีฬาแปลกใหม่มาให้เล่น มีข้าวของแปลกๆจากเมืองอื่นมาขายอีกมากมาย ผู้คนก็ยิ่งตื่นเต้น ใกล้ถึงวันงาน ชายเข็ญใจหยุดงานวันหนึ่ง เอาผ้านุ่งผ้าห่มของตนมาซักที่แม่น้ำ หวังให้ขาวสะอาด เตรียมตัวไปเที่ยวชมงานมหรสพ เขาปลดผ้าห่มออกมาซักก่อน แล้วจึงค่อยซักผ้านุ่งทีหลัง แต่ขณะที่เขาเอาผ้าฟาดกับหินเพื่อขจัดคราบสกปรกนั้น เขาเหวี่ยงผ้าฟาดแรงไป ผ้าพลาดไปถูกแง่งหินที่อยู่ใกล้ๆกัน ผ้าที่เก่าเนื้อผ้าผุๆผืนนั้น กลายเป็นผ้าขาดเป็นรู จนไม่สามารถจะเอามาใช้อะไรได้อีก ชายหนุ่มโอดครวญออกมาด้วยความเสียดาย เท่ากับตอนนี้เขาเหลือแค่ผ้านุ่งผืนเดียวเท่านั้น ผ้าห่มนั้นไม่มีอีกแล้ว เมื่อซักผ้าเสร็จ ชายหนุ่มก็เดินหน้าเศร้ากลับบ้าน เมื่อกลับถึงบ้าน จากหน้าเศร้าๆของเขาก็กลายเป็นแช่มชื่นขึ้นมา เมื่อเห็นภรรยาอันเป็นที่รักนั่งคอยอยู่หน้าบ้าน ฝ่ายหญิงภรรยาเมื่อเห็นชายเข็ญใจผู้เป็นสามีเดินเข้ามา นางก็ถลาเข้าไปหาสามี พลางพูดว่า นาย มหรสพปีนี้ฉันอยากจะนุ่งห่มผ้าย้อมดอกดำกอดคอท่าน เที่ยวชมงานตลอดเดือนกัตติกะเจ้าค่ะ แต่ชายเข็ญใจกล่าวว่า นางผู้เจริญ เรายากจนเข็ญใจออกปานนี้ จะมีผ้าย้อมดอกดำได้ที่ไหนกัน เธอจงนุ่งห่มผ้าขาวเที่ยวเล่นเถิด เดี๋ยวฉันจะซักให้สะอาดที่สุดเลย หญิงผู้เป็นภรรยาได้ยินดังนั้น ก็แสดงอาการกระเง้ากระงอดทันทีว่า ถ้าไม่ได้ผ้าย้อมดอกดำฉันก็ไม่ไปชมงานแล้ว ท่านพาหญิงอื่นไปเถอะ ชายเข็ญใจพยายามอธิบายกับภรรยาว่า นางผู้เจริญ ยายจึงคาดคั้นฉันนักเล่า เราจะได้ผ้าย้อมดอกดำมาจากไหน เงินเราก็ไม่มี ทำงานทุกวันนี้ก็แลกข้าววันละหม้อเท่านั้น แต่หญิงผู้เป็นภรรยาก็ยังเซ้าซี้ไม่เลิกว่า ถ้าท่านตั้งใจและพยายามหา มีหรือจะไม่สำเร็จ เมื่อเราไม่มีเงินซื้อผ้าใหม่ ท่านก็ไปหาดอกไม้สีดำมาย้อมผ้าให้ฉันสิ ในไร่ของพระราชา มีดอกไม้สีดำอยู่มากมาย ท่านไปขโมยมาสักหน่อยนึงก็ไม่ได้ทำให้ดอกไม้ของพระราชาพร่องลงไปสักเท่าไหร่หรอก ชายเข็นใจกล่าวว่า นางผู้เจริญ ที่นั่นมีการป้องกันแข็งแรงยังกับสระโบกขรณีที่มีผีเสื้อน้ำคุ้มครอง ฉันไม่อาจเข้าไปใกล้ได้ดอก เธออย่าชอบใจในผ้าย้อมดอกดำเลย จงยินดีในผ้าขาวที่มีอยู่เถิด คราวนี้ หญิงผู้เป็นภรรยาร้องไห้ฟูมฟายขึ้นมาทันที นางกล่าวว่า นาย เมื่อความมืดยังมีอยู่ ขึ้นชื่อว่าสถานที่ที่ลูกผู้ชายจะไปไม่ได้นั้นไม่มีเลย ท่านอยากให้ภรรยาที่สวยที่สุดของท่านเศร้าหมองหรือเจ้าคะ ชายหนุ่มเมื่อเห็นน้ำตาของภรรยาก็ใจอ่อน ดึงนางเข้ามากอดแล้วปลอบว่า นิ่งเสียเถิดนางผู้เจริญ เจ้าอย่ากังวลไปเลย ฉันจะจัดการให้คืนนี้ ชายเข็นใจตัดสินใจจะไปขโมยดอกไม้สีดำในไร่ของพระราชามาย้อมผ้าให้ภรรยา คืนนั้นเมื่อภรรยาเข้านอนไปแล้ว ชายเข็นใจสะพายย่ามหนังของตนออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปสู่ไร่ดอกไม้ของพระราชาที่ปลูกไว้ในพระราชอุทยานนอกพระนคร ขณะที่เขากำลังจะออกพ้นจากประตูพระนคร อากาสัตถเทวดา เทวดาประจำพระนครได้มาแสดงตนปรากฏตรงหน้าเขาพร้อมกับเตือนว่า ดูก่อนชายผู้เจริญ โทษของการขโมยดอกไม้คือประหารชีวิต ท่านอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับดอกไม้เพียงไม่กี่ดอกเลย ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านจะหาผ้าสวยๆให้ภรรยาอีกสักกี่ผืนก็ได้ ชายเข็นใจตอบเทวดาประจำพระนครด้วยความเด็ดเดี่ยวว่า ท่านเทวดาผู้เจริญ ผ้าสวยๆที่ท่านบอกนั้น เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะได้มา แต่เวลานี้ข้าพเจ้าต้องการดอกไม้สีดำเพื่อมาย้อมผ้าให้กับภรรยาที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้แล้ว ข้าพเจ้ามองไม่เห็นหนทางไหนเลยที่จะได้มา ท่านอย่ามาห้ามข้าพเจ้าเลย แค่ดอกไม้หายไปไม่กี่ดอก ไม่ทำให้ไร่ของพระราชาพินาศสักหน่อย พูดจบ ชายเข็นใจก็เดินหลีกทาง มุ่งหน้าไปนอกพระนครโดยไม่ได้สนใจเทวดาอีก เมื่อไปถึงไร่ดอกไม้สีดำ ชายเข็นใจซุ่มรอจังหวะ เมื่อพวกเวรยามเฝ้าไร่เดินห่างไปแล้ว จึงแอบปีนรั้วเข้าไปกระชากดอกไม้ยัดใส่ย่ามจนเต็ม แล้วก็รีบปีนรั้วออก แต่ความรีบทำให้เขาไม่ทันระวัง จึงพลัดตกรั้ว พวกคนเฝ้าไร่ได้ยินเสียงจึงพากันกรูเข้าไปจับชายเข็นใจ แล้วมัดแขนไพร่หลังเอาไว้ทั้งคืน พอรุ่งเช้าก็พาไปเข้าเฝ้าพระราชา พร้อมกับหลักฐานคือดอกไม้สีดำในย่ามหนังนั้น พระราชามีรับสั่งให้นำชายเข็นใจไปประหารชีวิต ด้วยการเสียบหลาวจากก้นทะลุไปถึงปาก เพื่อเป็นการประจานและขู่ไว้ ผู้คนจะได้ไม่กล้าลักขโมย เมื่อถูกหลาวเสียบ ชายเข็นใจได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ในขณะที่เขายังไม่ตาย ฝูงแร้งกาพากันมาเกาะที่หัว รุมกันจิกตาของเขาด้วยจะงอยปากอันแหลมคม ชายเข็นใจไม่ได้ใส่ใจในความเจ็บปวดที่เขาได้รับ เขากลับคิดถึงแต่ภรรยาสาวสวย และรำพึงออกมาอย่างอ่อนแรงว่า เราพลาดโอกาสจะไปงานมหรสพในเดือนกัตติกะกับนางผู้นุ่งผ้าย้อมด้วยดอกดำ พลาดโอกาสกอดคอเคล้าคลอกับนางเดินชมงาน เดินชมเขาเล่นกีฬา เราไม่ได้ทุกข์เพราะถูกเหลาเสียบ ถูกกาจิก แต่เราทุกข์เพราะนางผิวทองของเราจะไม่ได้นุ่งห่มผ้าย้อมดอกดำเที่ยวงานมหรสพต่างหาก ชายเข็นใจรำพึงพร่ำเพ้อแบบนี้ไปจนขาดใจตาย และมีอบายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า หญิงภรรยาในครั้งนั้น ได้มาเป็นภรรยาเก่าภิกษุผู้กระสันในครั้งนี้ ชายเข็นใจได้มาเป็นภิกษุผู้กระสัน ส่วนอากาสัตถเทวดา คือเราตถาคต